เดี๋ยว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 
家臣たちのあの時の表情を思い出すと
เอ้ยโทมะไปไหนอะโทมะหาย
โทรมา เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนตั้งกล้องให้
滑稽で仕方ありませんね。さて、行くとしましょう。
ลองให้เสี่ยวตั้งกล้องดูไหม
たまには散歩をするというのも悪
ทุกคนต้องปรับมุมต่ำ
บูลลี่
くだらない。
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
逆らえ受け入れる以外何もできないのが運命の運命たるゆえんなのです。
มันต้องประมาณนี้ปะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยว ต้องมุมสูงหน่อยปะ
ได้
โอเค
หัวเสี่ยวใช่ ไอไอรูปที่ลูมีโผล่มา
法師が妖魔退治に用いる術は。
รู้สึกว่าเห็นแค่ดวงตา น่ารัก
เดี๋ยวไปชิงชิงก่อนชิงชิงก่อน โอเค ตุช เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอพี่ชายก่อนรอพี่ชายก่อนใจเย็นใจเย็นรอพี่ชายก่อน
แข็งแข็งแล้วพี่
แข็งแข็ง
แข็งแข็งแล้ว คือผมไม่เห็นมุมกล้องไว้เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เห็นหลังพี่อายาโตะ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
や
แป๊บนึงแป๊บนึงใครใครต้องเป็นคนถ่าย
แขนแข็งแล้วพี่
ใครต้องเป็นคนถ่ายนะแม่
ใครก็ได้ตั้งกล้องเลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทำไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อนหามุมก่อน อ่าวันนี้ประมาณนี้เอ้ยเอ้ยทำไมไม่ได้อ่ะทำไมมันตั้งยากจังวะ
Two hours later.
หนึ่ง
落ちて。
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหนึ่งนะ
อะไรมันขึ้นมาตรงดินตรงนั้นบ้าง
や
仕掛けは十分。
冷たいものは気を落ち着かせるのにいい。
そろそろ回収するとしましょう。
แข็งแข็ง
精神を水につけて氷と一緒に飲めばより効果的だ。
หนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อย